สงกรานต์ประหยัดน้ำไม่ต้องแฉะก็สนุกได้ศาสตร์สงกรานต์ประหยัดน้ำสู้วิกฤตภัยแล้งคือเราอยากรู้มากๆเลยค่ะว่าตอนนี้น้ำบนโลกก็เหลือนิดหนึ่งทรัพยากรก็มีจำกัดแต่ทำไมคนไทยยังสาดน้ำเหมือนแจกฟรีอยู่อืมเตรียมเสนอแผนเล่นสงกรานต์แบบประหยัดน้ำเน้นลดน้ำตามวิถีไทยอืมปีนี้น้ำมีน้อยมากๆขอความร่วมมือใช้น้ำอย่างประหยัดเพราะเราจะร่วมผ่านวิกฤตแล้งนี้ไปด้วยกัน ทำไมเราต้องประหยัดน้ำครับ
จะได้ลดค่าน้ำไง
เป็นการฝึกฝนตัวเองไง ถ้าเราประหยัดเนี่ยวันอื่นเราก็ทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นใครเดี๋ยว ทำไมเราต้องประหยัดน้ำครับ โอเคไม่ถามก็ได้ติ๋มติ๋มติ๋มทำไมเราต้องประหยัดน้ำวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ทำไมต้องประหยัดน้ำ
พอลดโลกร้อน
โลกร้อนประหยัดน้ำมันส่งผลอะไรต่อโลกร้อน
มันทำให้เราเนี่ยมีน้ำใช้เพราะเดี๋ยวน้ำหมดประเทศ
น้ำหมดประเทศเหรอ
ใช่
อ๋อ อ่ะอันนี้มิเตอร์น้ำบ้านเรานะครับหนึ่งหน่วยเท่ากับยี่สิบกว่าบาทใช้เท่าไหร่ถึงจะขึ้นหนึ่งหน่วยครับ
หนึ่งพันลิตรครับ
หนึ่งพันลิตรเยอะแค่ไหนครับ
เท่ากับหนึ่งตันครับตลาด
อยากรู้จังว่าหนึ่งพันลิตรเยอะแค่ไหน
เยอะเยอะ
หนึ่งพันลิตรเท่ากับเท่าไหร่นะ
หนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วยเท่ากับกี่บาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทกูจะยอมจ่ายเงินยี่สิบบาทเพื่อฉีดพวกมึงหนึ่งพันลิตร
ยี่สิบบาท โอ้
แล้วตอบให้ได้ทำไมต้องประหยัดน้ำ
เพราะว่ามันเปลืองตังค์
เปลืองตังค์ยี่สิบบาทนี่ไง
ยี่สิบบาทมันซื้อข้าวมันไก่ได้เว้ย
ข้าวมันไก่ยังซื้อไม่ได้เลยอันนี้ก็ยังใช้ไม่ถึงหนึ่งลิตรตอบมาทำไมต้องประหยัดน้ำ
ประหยัดน้ำช่วยมาช่วย
ถอดเสื้อ
ยาวก่อนอีกแล้วมีพุงเนี่ย
내 피땀 눈물 내 마지막 춤을 다 가져가.
เต้น
ไม่ได้
เต้นเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องประหยัดน้ำ
เพราะว่าประหยัดไฟด้วย
หนึ่งพันลิตรเท่ากับกี่บาทนะ
ยี่สิบบาท
กูยอมจ่ายยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทของเราเนี่ยนะพี่มันบริจาคให้กับเด็กชาวดอยได้
อ๋อเด็กชาวดอยกูประหยัดน้ำวันนี้เด็กชาวดอยจะมีน้ำใช้ไหม
อ่ะ มีดิ
มียังไงถ้ากูประหยัดน้ำวันนี้คนที่แห้งแล้งเขาจะมีน้ำใช้ไหม
มีดิ
มียังไงการประหยัดน้ำในภาคเหนือทำให้ที่ทวีปแอฟริกามีน้ำใช้ไหม
ต้องมีแล้วล่ะ
มียังไงมันจะมีได้ยังไงอธิบาย
เราไม่มีใช้แล้วเขาก็ไม่มีใช้ดิคือน้ำก็
มึงพูดอะไรไม่รู้เรื่องเต้นไม่เต้นไม่ให้ผ่านฝึกงานเต้นให้สมกับค่าน้ำที่เสียไป
เดี๋ยว
นี่นะครับยังใช้น้ำไม่ถึง หนึ่งพัน ลิตรเลยสรุปว่าทำไมเราถึงต้องประหยัดน้ำครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ประหยัดพื้นที่ในที่แบบมันแห้งแล้งมากๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีน้ำใช้
มันจะมีน้ำใช้ได้ยังไงอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ดิ
เดี๋ยวน้ำหมดโลก
น้ำไม่หมดโลกน้ำเป็นทรัพยากรหมุนเวียนลงทะเลปุ๊บระเหยเป็นฝนฝนมันก็มาตกอีกมันจะออกนอกน้ำมันจะออกนอกอวกาศ
รู้หรือไม่บนโลกเรามีน้ำถึงสองในสามเลยนะแล้วจะรู้ไงว่ามันหมดนะ
เออ
ถ้าเราไม่ประหยัดน้ำเอางี้เลยเดี๋ยวน้ำท่วมน้ำปากซอย
อ่ะ เดี๋ยวน้ำท่วมน้ำผักซอย
เออเดี๋ยวน้ำท่วมพี่คิดดูนะคนเล่นน้ำเยอะมากสงกรานต์เนี่ยพอคนเล่นน้ำเยอะใช่ไหมแม่งมาขังในท่อแล้วท่อแม่งไม่ระบายท่อกรุงเทพอ่ะ
อ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นน้ำเยอะแล้วน้ำมาขังในท่อ
อ่า
มันต้องทิ้งขยะดิวะถ้าประหยัดน้ำไม่ให้น้ำท่วม
ไม่ให้น้ำท่วม
เราก็ต้องใช้น้ำน้ำมันจะได้หมดมันจะได้ไม่ท่วมดิไอ้บ้าพวกมึงเป็นเด็กฝึกงานที่ไร้ความรู้ได้ยังไง
ถามครีเอทีฟไหม
ครีเอทีฟ
อย่าอย่า
ทำไมเราถึงต้องประหยัดน้ำ
ทำไมเราต้องประหยัดน้ำ
ที่มันต้องประหยัดน้ำอ่ะเพราะมันมีหลักของ
ไอ้เอามือมือเฉย
เดี๋ยวสิเวลาโอ๊ยถ้าเราต้องประหยัดน้ำใช่ไหมมันมีผลต่อองค์กรอื่นอย่างเช่นเวลาเราน้ำท่วมอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่น้ำท่วม
ๆอืม
น้ำท่วมน้ำท่วม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ โอ้โหเหี้ยน้ำโอ้โหการที่เราจะเปลี่ยนจากน้ำเสียหรือน้ำไม่ดีมาเป็นน้ำสะอาดได้เนี่ยใช่เดี๋ยว ให้กูให้
ขอแบบรวบรัดตัดตอนเลยได้ไหม
รวบรัดตัดตอนรวบรัดตัดตอน
สรุป
น้ำจะหมดจากโลกไปได้ยังไง
น้ำน้ำมันไม่ได้หมดจากโลก
อ่ะแล้วทำไมเขาบอกว่าหมดจากโลก
น้ำจืดน้ำจืด
ก่อนฟังกูก่อนน้ำจืดอีก น้ำมันใช้ได้เนี่ยมันจะหมดจากโลกเพราะว่าตังค์มันไม่พอ
อ๋อฮะ
ไม่เข้าใจ
พี่ตอบดีๆถ้าพี่ตอบไม่ดีโดนกระทบด้วยเนี่ย
ต้องใช้เครื่องสูบน้ำเครื่องกรองน้ำการวิจัยอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้มันต้องใช้ตังค์
เขาใช้ยี่สิบบาทเอง
ก็เนี่ยยี่เพราะเราอ่ะเขาเก็บตังค์เราแค่ยี่สิบไง
นี่ยังไม่ถึงยี่สิบบาทนี่ห้าบาทเองนะ
ซึ่ง ซึ่งถ้าเขา
พี่จะโวยวายทำไมวะ
เขาจะเก็บเรา
พี่จะโวยวาย
เอ้ยให้กูพูดกัน
โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้กันเกี่ยวกับการใช้น้ำประปาอย่างประหยัดนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมศึกษาเองอันนี้เป็นเขื่อนรู้จักเขื่อนไหมฮะ
เปิดที่ร้องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่าเพิ่งไปรักใครอย่าเพิ่งแอบไปชอบใครอย่าเพิ่งมองใครนอกจากฉันนั่นคือเขื่อนเขื่อนเก็บน้ำถูกไหมฮะเวลาเราจะใช้น้ำเนี่ยเขื่อนก็จะปล่อยน้ำออกมาตามแม่น้ำถูกไหมฮะปั๊บอย่างเงี้ยสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้พอเราใช้น้ำเสร็จปุ๊บน้ำเนี่ยมันก็จะไหลลงท่อท่ออะไรสักอย่างก็ไม่รู้มันก็จะไหลลงแม่น้ำเหมือนเดิมลงแม่น้ำเสร็จปุ๊บแม่งก็จะลงไปที่อ่าวไทยฮะนี่คืออ่าวไทย
อ่า อ่า เอาไทย
อ่าพออากาศมันร้อนๆมันก็จะขึ้นมาเป็นก้อนเมฆก้อนเมฆมันก็จะลอยไปแล้วก็จะตกเป็นฝนหลังจากที่ตกเป็นฝนแล้วเนี่ยเขื่อนได้น้ำปุ๊บเขื่อนก็ปล่อยน้ำมาใช่ไหมฮะเขาก็จะมีโรงสูบน้ำดิบอยู่ตรงตรงนี้อ่ะเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งไปที่ไอตัวนี้สำคัญโรงกรองน้ำฮะกรองน้ำเป็นโรงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้น้ำเนี่ยแม่งแดกได้เสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งมาที่นี่ฮะ
อะไร โอ้ลงกรองน้ำที่ไหนบ้านไหน
นี่คืออ่าไม่ใช่บ้านนะเป็นโรงแจกน้ำถ้ากูไม่วาดบ้านกูจะว่าอ่ะโรงแจกน้ำต้องมีลักษณะยังไงฮะ
ต้องเป็นแท่งไหมเป็นแท่ง
อ่าแท่งแท่ง
เออ อ๋อ
เอออ่าอันนี้เขากักเก็บน้ำเออเสร็จปุ๊บเขาก็จะแจกน้ำแจก
นี่อันเนี้ยเข้าใจง่าย
เออเขาจะแจกน้ำมาตามท่อก็มาที่พวกเรา
ท่อมันอยู่ข้างบนเหรอวะ
เออน้ำจากท่อเนี่ยมาฉีดเล่นกันเหมือนเมื่อกี้
อ๋อ
มันก็จะลงไปปุ๊บมาที่อ่าวไทยก็เป็นเมฆแล้วก็เป็นฝนกันต่อไป
อ๋อ
อ่า ถามว่าทำไมต้องประหยัดน้ำน้ำพลังงานมันเกี่ยวข้องอะไรกันเพราะว่าตรงนี้ฮะตอนที่มึงจะส่งน้ำมึงต้องใช้พลังงานไหม
ต้องใช้พี่
ต้องใช้พลังงาน
เยอะด้วย
เยอะ การที่จะส่งน้ำมาตามท่อเนี่ยมันจะต้องมีคนผลักน้ำใช่ไหมไอ้ผลักน้ำเนี่ยมันก็ต้องเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานหาเหวอะไรเต็มไปหมดนะครับถ้าเกิดว่าเราประหยัดน้ำเนี่ยมันก็ช่วยประหยัดไฟประหยัดพลังงานอย่างอื่นไปด้วยแต่ถามว่าน้ำเป็นพลังงานที่หมดจากโลกไปไหมไม่จริงครับน้ำไม่หมดจากโลกเพราะกูใช้น้ำปุ๊บมันไม่ได้ลอยออกไปนอกอากาศนึกออกไหมมันไม่ได้ลอยออกไปนอกจักรวาลน้ำเป็นสิ่งที่เรียกว่านี่ฮะเน้นเลยฮะทรัพยากรหมุนเวียน
อ่ เมื่อกี้เขาบอกว่าน้ำจืดหมด
น้ำจืดหมดมันก็หมุนเวียนกลับมาเราก็มากรองใหม่ได้มาทำให้เป็นน้ำจืดได้ใหม่สมมติว่าน้ำจืดหมดจริงๆใช่ไหมอ่าอ่าวไทยเป็นน้ำเค็มไหมเค็มสัตว์แต่พอมันเป็นเมฆปุ๊บมันไม่ได้เอาเกลือเข้าไปด้วยไง
อ่า มันคือทะเลอ่ะ อ๋อ
ไอ้เหี้ยเมฆเนี่ยมันก็เป็นน้ำจืดไงถ้าเราประหยัดน้ำเราก็จะประหยัดพลังงานอื่นๆไปด้วยสมมติว่าเกินเหลือแค่นี้น้ำตรงนี้มันก็จะไม่ส่งมาเราก็จะไม่มีน้ำใช้พอฝนจะตกเนี่ยมันต้องใช้เวลาครับบ้านกูเคยเคยไฟดับแต่ถูกตัดน้ำไอ้ไฟดับเนี่ยไม่เท่าไหร่ใช้ชีวิตอยู่ได้ไฟดับแต่ถ้าถูกตัดน้ำเมื่อไหร่เนี่ยชิบหายเลย
อ่า อ่า ได้ได้ หายเลย เออที่
ขี้แล้วล้างตูดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยกดน้ำไม่ลงอีก
กดน้ำไม่ได้ด้วยน้ำเนี่ยบางทีมันสำคัญกว่าไฟนะครับถ้าเราประหยัดน้ำเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เด็กในทุ่งหญ้าแอฟริกามีน้ำแดกอันนี้ขอให้เข้าใจอ่ะผมอาจจะผิดก็ได้แต่ว่าผมหาข้อมูลไม่เจอไงว่ามันทำให้มีน้ำแดกได้ยังไงวะเราส่งน้ำไปเหรอเอาน้ำใส่เครื่องบินแล้วส่งไปที่แอฟริกาอะไรอย่างงี้คือเรื่องนี้มันเคยเป็นดราม่า Ice Bucket Challenge ดราม่านี่ใช้น้ำเปลืองนะที่เด็กแอฟริกันเด็กในภาคอีสานไม่มีน้ำใช้ซึ่งการที่เราประหยัดน้ำไม่ได้ทำให้ตรงนั้นมีน้ำใช้นะครับแต่การประหยัดน้ำเนี่ยฝึกนิสัยจริงๆอย่างที่ไอ้กรว่าไว้ในตอนต้นคลิปนะครับมันฝึกนิสัยเหมือนเราใช้เงินไงวันที่เราแบบมีอะไรจำกัดเนี่ยเราก็จะได้แบบเออไม่ต้องฟุ่มเฟือยถ้าเราสบายจนเคยชินเราก็จะอยู่กับความลำบากไม่ได้แค่นั้นเองนี่ก็คือคำตอบว่าทำไมเราถึงต้องประหยัดน้ำครับ ทำไมเราต้องประหยัดน้ำประหยัดน้ำแล้วเมอาจะชอบไหมฮะ
เดี๋ยวไปเกี่ยวอะไรกับเขาเล่าโอ้ย
การที่มีคนบอกว่าให้เราประหยัดน้ำเนี่ยเพราะอีกพื้นที่หนึ่งไม่มีน้ำเนี่ยมันต้องมีข้อดีของมันดิวะเฮ้ยขอดูโฆษณาของญี่ปุ่นหน่อยโฆษณาประหยัดน้ำ
เออ โอ้เอา
โอ้
โอ้
อ๋อ
มึงชนกันอย่างนี้เหรอ
ใช้ทุกหยดอย่างมีคุณค่าโอ้ยไอ้เหี้ยขัดด้วยกันด้วยต่างประเทศเขาต้องการน้ำนะดูดิ
เฮีย
ว่ากันว่าในนี้มันต้องมีน้ำเยอะแน่เลย
โอ้โห
ทำไรอ่ะ อ่ะฮะอ่ะอ่ะเอาเอาเอาทางชีวิต คนเลยพี่น้ำมันอยู่ข้างล่างนี่เอง
ไอ้เฟ็ดแฟ่
เอาจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
อ๋อ โอ้คุณหาน้ำเฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
ท่อ
เฮ้ย
โอ้
ตกน้ำ
หัวท้องเหลือง
สวรรค์ประทาน
อ่ะ
เอา
ไป
สบายแล้วกูหายเหนื่อยไปเยอะ
เอา
ฮะเสียงเลยพี่
สมมติจีนมีสงกรานต์เล่นสงกรานต์กันแล้วบ้านเราจะมีน้ำใช้ป่าวะเราก็มีน้ำใช้ป่าวะเออช่างมันเถอะครับประหยัดน้ำไว้ให้เป็นนิสัยกันอะไรนะเผื่อวันที่เราลำบากเผื่อเราจะไปอยู่ในพื้นที่ที่เราไม่มีน้ำไงเราจะได้จะได้ไม่รู้ว่ะคิดอะไรไม่ออกใครมีไอเดียอะไรคอมเมนต์มาหน่อยฮะคือสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันถูกเสมอไปนะเว้ยนี่คือการแสดงความเห็นนะครับเออถ้ามีอะไรที่มันช่วยให้ผมหายโง่ได้ก็คอมเมนต์มาครับหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
เออ ว่าอะไร